พ่อไม่ได้กลับบ้านนะ ลางอำลาของจ่าเพียว ผู้กล้าช่องบก สดุดี จ่าสิบเอกศตวรรษ สุจริต ในสมรภูมิแห่งการปะทะที่ชายแดนไทยกัมพูชา พื้นที่ช่องบกอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี มีเรื่องราวความกล้าหาญและความเสียสละ ที่สลักลึกอยู่ในความทรงจำของชาติ นั่นคือเรื่องราวของจ่าสิบเอกศตวรรษ สุจริต หรือจ่าเพียร ผู้ซึ่งชื่อของเขามีความหมายถึงกาลเวลาอันยาวนาน แต่ชีวิตของเขาได้ถูกหยุดลงอย่างกระทันหัน เพื่อแลกกับความมั่นคงของแผ่นดิน จ่าสิบเอกศตวรรษสังกัดร้อยมลวหก ในฐานะพลขับรถสายพาน เขาคือฟันเฟืองสำคัญในภารกิจลาดตระเวนและปกป้องอธิปไตยไทย ไม่มีใครคาดคิดว่าเช้ามืดของวันที่ แปด ธันวาคม หกแปด จะกลายเป็นวันสุดท้ายของจ่าสิบเอกศตวรรษ ขณะประจำการอยู่ที่ฐานปฏิบัติการป้อมไทย การโจมตีด้วยปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดของฝ่ายกัมพูชาได้ข้ามพุ่งเข้ามาใส่ป้อม เมื่อควันปืนจางลง ร่างของวีรบุรุษผู้นี้ก็แน่นิ่งลง พร้อมกับความเงียบงันเข้าแทนที่ เขาคือทหารหาญเพียงหนึ่งเดียวที่ต้องสังเวยชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ เพื่อหยุดยั้งและปกป้อง มิให้เพื่อนร่วมชาติและผืนดินต้องตกอยู่ในความอันตราย และนี่คือความภูมิใจที่แลกมาด้วยน้ำตา เบื้องหลังเครื่องแบบทหาร เขาคือผู้ชายที่รักครอบครัว มีภรรยาที่ต้องดูแล และลูกสาวตัวน้อยวัยเพียงห้าขวบ ที่กำลังรอคอยการกลับบ้านของพ่อ นางอรพันธ์สุจริตอายุ ห้าสิบสาม ปี แม่ของจ่าเพียวระบุว่า ตนไม่คิดว่าการที่จ่าเพียวโทรศัพท์มาหาลูกสาว เมื่อคืนวันที่ เจ็ด ธันวาคม หกแปด ที่ผ่านมา บอกว่าพ่อยังไม่กลับบ้านนะ เขากำลังยิงกัน นั่นจะเป็นคำสั่งเสียกับลูกสาววัยห้าขวบ ที่กำลังเข้าเรียนชั้นอนุบาลเป็นครั้งสุดท้าย ตนก็ได้แต่ร่วมส่งกำลังใจให้ทหารในแนวหน้าปลอดภัย ส่วนลูกชายของตนที่สละชีพเพื่อชาติ ถึงตนจะเสียใจมาก แต่ก็ยังภาคภูมิใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิตชายชาติทหารได้สละชีพเพื่อรักษาอธิปไตยของพื้นแผ่นดิน คำพูดของนางอรพันธ์สุจริตผู้เป็นมารดา สะท้อนถึงความภูมิใจที่ยิ่งใหญ่ที่ลูกชายได้ทำหน้าที่เพื่อชาติ จวบจนวาระสุดท้าย การจากไปของจ่าสิบเอกศตวรรษสุจริต ไม่ได้เป็นเพียงการสูญเสียกำลังพลหนึ่งนาย แต่เป็นการย้ำเตือนให้พวกเราทุกคนได้ตระหนักว่า อิสรภาพและความสงบสุขที่เราได้รับในทุกวันนี้ แลกมาด้วยหยาดเหงื่อ เลือด และชีวิตของวีรชนผู้กล้าเหล่านี้ เขาคือตัวแทนของทหารทุกนายที่ยอมทิ้งความสุขส่วนตัว ทิ้งครอบครัวที่อบอุ่นไว้เบื้องหลัง เพื่อสวมหัวใจสิงห์ยืนอยู่แนวหน้า การเสียสละของเขาจะเป็นเครื่องเตือนใจให้คนไทยทุกคนจดจำและสดุดีวีรกรรมของทหารผู้กล้าผู้นี้ตราบชั่วนิรันดร์ ทั้งนี้เพื่อนฝูงญาติมิตรจำนวนมาก ต่างพากันฝากถ้อยคำอาลัย หลังการจากไปของจ่าเพียวไว้ในโซเชียลอาทิเช่น แด่เพื่อน จ่าสิบเอกศตวรรษสุจริต หรือเพียว เอ็น ซี โอ หนึ่งแปดห้าเจ็ด ร้อยอินทรี ผู้เสียสละชีวิต ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะเพื่อน สดุดีทหารกล้า จ่าสิบเอกศตวรรษสุจริต ความกล้าหาญความเสียสละ วีรบุรุษ จากหนองพอกร้อยเอ็ด เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมกับท่าน นายมันสุดยอดเพื่อน เราไปสอบนายสิบด้วยกัน กิน นอน ผิดหวังด้วยกัน ขอให้นายโชคดีกับการเดินทางครั้งนี้ เพียวเพื่อนรัก เดินทางปลอดภัยเพื่อน สมศักดิ์ศรีที่สุดแล้ว จ่าสิบเอกศตวรรษสุจริต เดินทางปลอดภัยครับเพื่อน ดอกจันร่วงโรย ไม่มีเพิ่ม มีแต่ลด แฮชแท็ก กัมพูชายิงก่อน ขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนและครอบครัว ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้ว ขอบคุณที่ปกป้องผืนแผ่นดินไทย รักและคิดถึงเพื่อนตลอดไป จ่าสิบเอกศตวรรษสุจริต